สวัสดีครับพบกับผมแซกอยู่และ
อะไรวะ
แฟกแฟฟิลว่า PzCaster วันนี้ผมจะมาเอาตัวรอดในป่าที่สยองขวัญที่สุด
แอร์ฟิลครับ
คุณจะเห็นว่าที่นี่นั้นน่ากลัวมาก ผมจะทำอะไรบางอย่าง อย่างแรกเลย คุณต้องหาอาหาร ไม่งั้นคุณจะตาย ค่อยๆลงนะครับ เดี๋ยวเจ็บ
ครับ
สถานที่แห่งนี้ อันตรายและมีตัวเหี้ยอยู่มาก ตัวเหี้ยพวกนี้กัดได้แรงถึง ห้าพัน ปอนด์ พวกมันจะฉีกเนื้อคุณและลากลงไปแดกในน้ำ
เดี๋ยวครับห้าห้าปอนด์นั่นมันเป็นส่วนของน้ำหนักไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแรงกัดมันก็มีน้ำหนักไม่ใช่เหรอ
แรงกัดที่มีน้ำหนักด้วยเลย
คุณต้องรีบวิ่งให้สุด ไม่งั้นจะโดนตัวเหี้ยแดก โอเคครับ มันชอบลากไก่ลงไปกินในน้ำแต่มันไม่ได้กินผมหรอก คุณต้องวิ่งฝ่าพวกนี้ไป โอ้แย่แมงมุมนี่สิ มันทำให้ผมเดินช้า แมงมุมกำลังจะกินผม ผมต้องเอาตัวรอดจากที่นี่ และแก้ไขสถานการณ์ ผมต้องเอาขาหย่อนลงไปในพื้นของสระน้ำ เอ้ยมันจะออกแล้ว เอ้ยตัวเหี้ย ตัวเหี้ยมันแดกขาผม เอ้ย แต่ผมก็ถีบมันจนตายแล้วรอดออกมาจากใยแมงมุมใกล้รอดแล้ว
มาเป็นนวนิยายเลยนะ
เอ้ย อีกนิดเดียว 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 อ้าแตกแล้ว ไม่ใช่แล้ว ต้นไม้นี่มันสูงมากและถ้าตกลงมาก็ตายเลย คุณต้องปีนมันขึ้นไป ผมหวังว่าจะมีอาหารอยู่ข้างบน แต่มันก็ได้เป็นแค่ความหวังเท่านั้น ผมปีนมันไม่ได้ เอ้ย ดูนี่สิ ดูนี่ ดูนี่ อุลาอูตังสร้างมันไว้ เราต้องใช้ประโยชน์จากมัน คุณต้องเคยไปหา assassin มาก่อน ดูสิ ผมว่าผมไม่เจออาหารแล้ว และนี่เป็นใคร เขากำลังจีบสาวใน Minecraft อยู่ ซึ่งคนเล่นอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ ใครจะไปรู้ skin ผู้หญิงอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ <coughs> ปีนระวังนะครับ
ครับ
เราว่าเราต้องเปลี่ยนเส้นทางแล้ว เราต้องกระโดดลงน้ำแทน ผมต้องกระโดดลงน้ำ ไม่งั้น อาจไม่รอดและจบสิ้น <coughs> อ้าวลงมาเลยที่นี่ปลอดภัย
เมื่อกี้
ผมเห็นร่องตูดของผู้หญิง
ครับ
ซึ่งผม
ไหนวะ
กำลังจะขึ้นไป โอ้แม่สาวน้อย เขาอยู่ข้างบน
ติดแล้ว
เรามาดูบ้านไทยของเราของเขาข้างล่างกัน เหมือนว่าเขาจะอยู่ข้างบนแล้วไปแล้ว ยังยังอยู่ โอ้แม่สาวน้อย ผมต้องเอาตัวรอดจากที่นี่ โอ้แม่สาวน้อย ผมว่าผมต้องไปเอาตัวรอดที่อื่นแล้ว อะ ผมไม่มีทางขึ้นผมต้องหาทางขึ้น ไม่งั้นอาจตายได้ เชดโดผมเจอทางขึ้นแล้ว เออ เออ อ๊ะติดต้นไม้ ต้องหาทางขึ้นไหม คุณต้องมีความรวดเร็วในการปีนไม่งั้นอาจจบชีวิตได้
เชี่ยตก
อย่างคุณเดอะแฟตนั้นเขาก็ได้ตกลงไปแล้ว
<laughs> ระดับนี้แล้ว
ผมต้องหาทางเอาตัวรอด <coughs> จากเขาสูงชันนี้ให้ได้ในพื้นที่ราบ มันแคบมาก
มันราบลง โอ๊ยหายตก
โอ้ อะ
โอ้ตกมาถึง จุดสุดเลย
อะ คุณรู้สึกยังไงบ้างคุณเดอะแฟต
นู่นเขาไปนู่นนะ อ๋อก็ The Flash คิดว่านะฮะ
ที่ผมยอมมาทำ ที่ผมยอมมาทำเรื่องแบบนี้ก็เพราะว่า Discovery จ้างผมเพื่อรายการทีวี
ใครวะ
ไม่คิดว่า ผมจะได้ออกจากที่นี่ ผมได้ออกจากที่นี่แล้ว <coughs> โอเค เออ โอ้ยเออ โอเค เราต้องใช้เข็มทิศนี่ตามทางไป เออ เราจะไปเอาตัวรอดอีกที่หนึ่ง กดไปที่อันแรกเลยคุณเดอะแฟต
นะฮะมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
หายอยู่ไหนวะเนี่ย
ยากมาก ตอนนี้ผมมีอาหารอยู่ห้าสิบหกชิ้นกับแอปเปิล กับห้าสิบสาม
เออว่าแต่คุณคุณอยู่ไหนอะ
ตามเรามาเลย เราอยู่ด้านล่างอ่ะเราอยู่ด้านตรงแม่น้ำ
แล้วคุณอยู่ไหนอะ
ซึ่งผมเจอแม่น้ำใหญ่ และคุณต้องหาปลาได้จากที่นี่
อันนี้ เป็นเออ
ผมเจอแม่น้ำใหญ่ผมต้องหาปลาได้จากที่นี่แน่
เป็น
คุณควรอยู่ที่สูงเวลาตกปลาไม่งั้นปลาอาจหนีได้ คุณเดอะแฟตลงมายัง
ไหนครับโอเคฮะมาแล้วฮะตา
ตรงแม่ ตรงแม่น้ำตรงประตูใหญ่
แม่น้ำตรงตัวใหญ่อ๋อ ได้ครับกำลังไปหา
คุณอยู่ได้ไม่ถึงวันแน่ถ้าไม่มีทักษะการเอาตัวรอด
เนี่ย อย่างนั้นเหรอ
ปลาจะไม่ชอบถ้าคุณไปอยู่ใกล้แม่น้ำเวลาตกปลามันจะคิดว่าเราจะไปล่ามันเราต้องขึ้นที่สูงก่อนที่จะตกปลา ผมมีเบ็ดตกปลาครับ และ มันยากมาก ที่ปลาจะกินเบ็ด ผมคิดว่าผมสูงพอแล้วผมเลยโยนเบ็ดตกปลาลงไป โอ้พระเจ้า ที่เหลือก็แค่รอ คุณเดอะแฟตอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนครับ
คิดว่าปลาไม่มาหาเบ็ดเลย ผมต้องไปที่อื่นแล้ว ผมปีน ลงหน้าผาสูงชัน และอาจตายได้ และมีภูเขาสิงโต
และใครทักมา
เอ้ย สิงโตภูเขาสิ
โอ้ใครทักมาเนี่ย
ผมต้องปีนขึ้นไปแล้ว
แล้วเขาหายไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้มันแย่มาก หล่นตรงนี้ไม่ดีแน่ โอ้
เขาได้หายไปแล้ว
ผมจมน้ำ พระเจ้าช่วย มันมีปลาหมึกมีพิษอยู่ในนี้ด้วยสิ ต้องรีบขึ้น
ไหนวะ
ผมต้องขึ้นบกโดยเร็ว ไม่งั้นจะโดนปลาหมึกกินเอาได้
โอ้โห มีคนทักผมมา ตอนนี้มีคนทักผมมามากกว่าหนึ่งร้อยข้อความแล้ว
ช่างแม่งก่อนครับ ตอนนี้คุณกำลังถ่ายรายการอยู่
<laughs>
ผมไม่สามารถขึ้นได้ โอ้ มันแย่มากเลย ผมเลยไปหาพ่อค้าเพื่อหาซื้อปลาต่างๆ โอ้พระเจ้า
เอาตอนนี้ผมหิวมาก ตอนนี้ผมหิวมากพระเจ้าอู้ช่วยผมด้วย
ท่านหิวใช่ไหม
ไม่นะ
ผมมีอาหาร เราต้องแบ่งกันอ๋อ
ไหน
ค้างอย่างนี้เลยสัส โอเค เอาไป เอ้ย drop ไม่ได้อะ
ชิบหายแล้วครับ
เดี๋ยวผมพาไปหาอาหาร
งั้นเรา
ตามผมมา ผมรู้แหล่งอาหาร แหล่งอาหารเป็นที่สำคัญ ถ้าคุณขาดมันไป คุณอาจตายได้ เรื่องนี้ใครๆก็รู้อยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่บาดหมางมาก และ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมจะพามาหาอาหาร ที่นี่มีอาหารฟรี
ผมรู้ครับมันอาหารอยู่ไหน
สำหรับคนที่ คนที่เป็นคนอังกฤษเสียสติเหมือนผม ตรงนั้นแหละ กดคลิกขวาเลย
แอปเปิลทองแอปเปิลทองมหาศาลมาก
ใช่ มันฟรีทุกอย่างและมี อี เอ็กซ์ พี ฟรีตรงนี้ เฮ้อ ไม่ฟรีแล้วคราวก่อนมันฟรีนี่นะ ลืมไป โอเค คุณได้เกาะมาแล้วใช่ไหม ไปเลย
ได้
ดูนี่สิ มันเป็นน้ำตก มานี่ก่อน
ไปไหน
มานี่ มานี่
ข้ากำลังกดอันนี้อยู่แป๊บนึง
เฮ้ย มานี่ก่อน
แป๊บนึงจะสามร้อยแล้วโอเคสามร้อยแล้วมาเร็ว
โอเคตามตามตามมา
ตรงไหนครับ
ตามมา ดูนี่สิ น้ำตก ผมว่ามันต้องเป็นทางลัดที่ดีแน่ ทางลัดการไปสู่แม่น้ำ
เหรอ
น้ำตกอาจช่วยคุณได้
ไหน
ลงไปเลย โอ้ โอ้ย อึดอัดมาก อ่ะ อ่ะเอ้ยโอ้พระเจ้า ฉันอยู่ไหนเนี่ย ที่นี่อันตรายมาก ผมต้องก่อไฟก่อนแล้ว
โอ้
โอเค
ก่อไฟใต้แม่น้ำเนี่ยนะ
ใช่ เราจะลงไปใต้น้ำกัน ลึกๆเลย
หวังว่าเราจะไม่ขาดอากาศหายใจนะ
มันเหลือเฟือ โอเค ใต้น้ำนี่อาจมีอาหารให้เรา เราขึ้นไปกันก่อนเถอะ มีคนมีคนอ้าเจ็บอ้าขาดอากาศหายใจ
อ้า ช่วยข้าด้วยขาดอากาศหายใจ
โอเคมันเป็นทางลัดที่ดีเรารู้ทางลัดละไปต่อการปีนภูเขานี้มันยากมาก คุณจะตายได้
ไหนงั้นเดี๋ยวเรา งั้นเดี๋ยวข้าจะไปปีนภูเขาแต่นี่นะ
ดูที่นี่สิ ที่นี่มีจระเข้กินบกอยู่ ผมจะรอดจาก
จระเข้มันกินบกได้ด้วยเหรอ
<laughs> จระเข้จระเข้บกไง
โอเคตอนนี้เราจะมา
จระเข้กินเป็นบกไง ที่นี่อันตรายมาก
แป๊บนึงครับตอนนี้ครับผมกำลังเอ่อปีนภูเขาอยู่นะ
ผม ไม่สามารถรอดจากที่นี้ได้
เดี๋ยว ออก
ถ้าไม่มีทักษะการเอาตัวรอด
ตอนนี้ครับผมกำลังพยายามออกไปจากที่นี่
ดูสิผมจะขึ้นจากน้ำตกนี่โดยใช้ทางลัดน้ำ ผมปีนน้ำขึ้นไป แต่
โอเคตอนนี้ออกมาแล้ว
แรงน้ำตกมันเชี่ยวมากจนผมจะล่วงลงไปเอ้ย โอ้พระเจ้า ฉันอยู่ในน้ำตก และ อ่ะ มันเหม็นมาก
เฮ้ยคุณ มันเหม็นมากนะมัน
จระเข้ปล่อยให้ศพเน่าในน้ำและมากินทีหลัง
เฮ้ย มาดูนี่เร็ว เร็ว
ฮะไหน
มาดูที่แม่น้ำเร็ว
อาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นผมต้องรีบไปให้เร็วที่สุดมีหลังคาแม่งไอ้ โอ้ผมรอดอยู่บนหลังคาแล้ว เป็นเรื่องที่น่าประทับใจและเป็นเรื่องที่ดีที่คุณได้อยู่บนหลังคา นินจาฟิลลิ่ง อยู่ไหนครับโอ้พระเจ้า
เร็ว ช่วยด้วยผมไปไม่ได้ อ้าว มันออกมาได้
ทางออกนี่ออกไม่ได้มันเอ้ย
ออกได้ มันจะมีอยู่ที่หนึ่งที่สามารถออกได้
โอ้พระเจ้า
ดูอะไรกันพระเจ้า
โอ้พระเจ้า
เราออกมันมาได้แล้ว
เย้ผมต้องหาอาหารข้างนอก นี่แหละคือการเอาชีวิตรอดของจริง ในนั้นมันก็แค่เมือง
แต่ว่าไม่สามารถ
ปัญญาอ่อนชะมัด ผมต้องเอาตัวรอดที่นี่
ไหนเราจะมาดูกันขุดได้ไหมไม่สามารถขุดได้ให้แถวเนี้ยน่าจะต้องผ่านจากที่นี่มา
ก็แค่ปีนเล่นๆเฉยๆนั่นแหละ
เร็ว
คุณต้องปีนให้สูงที่สุด เพื่อที่จะมองลงมาจากข้างบน และสังเกตพื้นที่ได้ง่าย
มันจะจะมันจะมีที่ไหนที่สามารถขุดได้หรือเปล่าถ้ามันมีนี่มันจะเป็นให้ดีมาก
คุณแฟดอยู่ไหน อะ
อยู่นี่ ไม่นะ
คุณต้องระวังเสือในป่าแบบนี้มันอันตรายมาก
หายไปแล้ว ทำไมนะคุณเจฟหายไปแล้ว
อยู่ไหนอะ
คุณเจฟ ไม่นะ
โอ้ย คุณอยู่ไหน
อันนี้มาพบกันที่ฝั่งแม่น้ำเลย
ดูเหมือนตอนนี้เรากำลังหลงป่าผมกำลังตรงไปที่เกาะทะเลทราย งั้นไปเจอกันที่ทะเลทราย การนัดหมายเป็นเรื่องที่ดีในเรื่องการหลงป่าแบบนี้
โอเคได้
เมื่อคุณหลงกัน ไปเจอกันที่เกาะทะเลทราย
เร็ว โอเคผมมาแล้ว
คุณอาจเจอปลายักษ์ได้แต่ตรงนั้นผมเห็นแสงสว่าง ที่เกาะทะเลทรายผมเห็นแสงสว่าง มันน่าจะเป็นผู้คนที่จะช่วยเหลือเราได้หรือไม่ก็กล่องวิเศษที่ซ่อนอาหารเอาไว้
ไหนมีแต่ดาว
ผมอาจจะได้เป็นโอพีก็ได้
จะมีด้วยเหรอ
มันอาจจะได้เป็นแอดมินก็ได้ถ้าไปหากล่องนั้น มันเยี่ยมมาก ตรงนั้นอาจจะเป็นบ้านก็ได้ตรงนั้นอาจจะเป็นบล็อกที่สามารถทุบได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตรงไหน
เกาะทะเลทรายครับ ผม
ตอนนี้ครับเรากำลัง
ใช่ผมเจอบล็อกที่สว่างมากด้วย หวังว่ามันจะทุบได้นะตอนนี้เริ่มเช้าแล้วและเป็นเวลาออกหาอาหาร ผมเจอลาวาด้วย
โอ้ช่วยผมด้วย
ผมว่าคุณมีทักษะการเอาตัวรอดที่เพียงพอผมเจอลาวา แต่นิดเดียวถึงตาย ผมจะไม่แตะมัน
แต่แย่แล้ว
ผมจะไม่แตะมัน โอ้พระอาทิตย์ขึ้นสวยมากเลย
เร็วผมไม่สามารถขึ้นจากที่นี่ได้ผมติด แย่แล้ว
ผมต้องเข้าไปในเมือง โอเคได้เวลากลับเมืองแล้วมันเช้าแล้ว
ผมโอ้ผมติดบั๊กช่วยผมด้วย
เฮ้ย พระเจ้า พระเจ้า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  ผมเจอถ้ำ
อะไรเนี่ย
ผมเจอถ้ำ มันเป็นที่ที่ดี และมีอาหารให้เรากินมากมาย
วันนี้เราค้างคืนกันที่นี่ก่อนไหมเพื่อน
แล้วคุณแฟดอยู่ไหนอยู่ไหนล่ะ
ตอนนี้ครับผมก็ผมขอ ที พี เอ คุณแล้วกันชื่ออะไรนะเจฟใช่ไหม
งั้นเราเราไอสัตว์บักงั้นเราไปเจอกันที่หน้าประตูเมืองแล้วกัน
เจฟ
ผมกำลังนัดหมายไปเจอกันที่หน้าประตูเมือง
โอเคได้ ตอนนี้ข้าบั๊กข้าไม่สามารถออกจากที่นั่นได้ ข้าเลยต้องเกิดใหม่
ไปเจอกันที่ประตูเมืองแล้วกัน ผมกำลังไปที่ประตูเมือง
โอ้ไม่นะ
และที่นี่มัน
ตอนนี้ frame rate ผมตกอย่างหนัก
มันมืดมากเลยใต้น้ำ เออ ขึ้นก่อน
โอ้ตอนนี้ frame rate ผมตก
ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน น้ำหนองน้ำแห่งนี้ เป็นที่สงสุ่ม ของนักล่าตัวร้ายเพชฌฆาตมากมาย
สูงส่งโอ้ย
ผมต้องระวัง
เราเจอเจฟแล้วเจฟ
เย้ เราเจอกันแล้ว ผมรอดจากที่นี่ได้ติดตามได้ในตอนต่อไป
To be continued.
ลาก่อน โอ๊ย
เสีย
Give me, give me, I don't need it, but I'll sell what you got. Take the cash and I keep it. Eight legs to the wall. Hit the gas, kill 'em all. And we crawl, and we crawl, and we crawl. You be my detonator. Love, give me love, give me love. I don't need it, but I'll take what I want from your heart and I keep it.